วัดไชโยจังหวัดอ่างทองถือเป็นวัดสำคัญของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเป็นที่กำเนิดพระสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเจ็ดชั้นหูบายศรีที่มีคุณวิเศษอนันต์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีการจัดงานสมโภชหนึ่งร้อยเก้าสิบ ปีชาตกาลของเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีอันเป็นการเคารพต่อครูบาอาจารย์และสร้างวัตถุมงคลให้แก่ผู้มาร่วมงานในครั้งนี้และพระที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือสมเด็จเนื้อดินผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์วัดไชโยวรวิหารพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่มากที่สุดในประเทศในขณะนั้นเกิดขึ้นในห้วงเวลา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงกับวันแรม สิบ ค่ำและ สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเมียสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรเสด็จเป็นประธานจุดเทียนชัยสมเด็จพุทธโฆษาจารย์เสงี่ยมวัดสุทัศน์ดับเทียนชัยและมีคณาจารย์ร่วมเจริญพุทธมนต์บริกรรมภาวนาและสวดพระคาถาพุทธาภิเษกเช่นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมพลีหลวงพ่ออุตมะหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อสมเนียงอยู่สถาพรหลวงพ่อทู่วัดแคนนางเลิ้งหลวงพ่อเปิ่นบางพระหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์หลวงพ่อเสงวัดกัลยาหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญและหลวงพ่อน้อยวัดหนองโพพิธีนี้สำหรับพระพิมพ์มีด้วยกันสองเนื้อหาด้วยกันคือผงพุทธคุณและผงเนื้อดินกระเบื้องข้อความจากผู้สะสมเคยได้ไปเช่าที่วัดไชโยราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กล่าวไปว่าเล่นหากันตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลัก สองพัน บาทในสมัยนั้นถือว่ามีมูลค่าตั้งแต่ในอดีตใครอยากฟังเรื่องราวสนุกก็ได้สาระแบบนี้ฝากติดตามชมไลฟ์สดทุกวันพุธศุกร์เสาร์เวลาสามทุ่มโดยประมาณในช่อง YouTube ปอนปันปุยแล้วพบกันในไลฟ์สดนะครับ